งวดที่ผ่านมา
นั่ง
เนาะ
อืม
ครับ
เนี่ย
อ่างวดที่ผ่านมา
ครับผม
จบแล้วลูกปูบน
เนาะ
อืม
แม่ก็คงจะหาปู
อืมงวด
แตกตื้มอีกแล้วพี่น้อง
แตกเต็มอีกแล้ว
อ่าสี่สามล่างเต็มเต็ม
เออ
อืม
อ่าไม่ต้องกลับนะครับผมอืม
อ่า
ว่าโอ้
สี่สามสามสี่เนาะ
ครับผม
อืม
โอ้
มันกวาดข้อกันมาก
มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืมบ่
มาอีกดีพี่น้อง
ไม่ดีล้านเปอร์เซ็นต์
บ่ตัวเด้
เออ
อืม
ว่าล้านก็ล้านโลดเด้
โอ้
ครับผม
ว่าแสนก็เป็นแสน
เออ
เออโอ้โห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 เขาอีหลีพี่น้อง
บ่แม่นธรรมดา
เออ
เขาบ่นึ่งทึ่งเทือนแล้วบาดนี้
เด้อืม
แตก
อืม
อ้าวทะเบียนรถปู่ก็สี่สามหนึ่งสาม
สะแตกไส้ เออ รถใหม่ทะเบียนสี่สามอีกต่างหากโอ
โอ้ โอ้
ไม่กลับจักเม็ด
้ ครับผมอืมเอา
กลับขึ้นมาคือห้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผมอืม
เอามือวันนี้มาตามต่อได้ห้างให้เด้อพี่น้องเด้องวดวันที่
วันนี้ก็มาตามต่อแนวทางเนาะอืม
ครับผม
วันที่หนึ่งมีนา
พร้อมบ่ติเนาะ
เนาะ
ค่ะปู่
ครับผมเอากราบนมัสการครับ
ครับนมัสการครับปูครับ
การราชการ
อ
ครับ
ผม
่าเจริญพรเจริญพร
ผม อ้าว
อืม มา วันนี้ก็
อืมเป็นไรปู
ทั้งฟ้าครึ้มทั้งแดดออกฟ้าครึ้ม
อืมอืมจัก
จังมันจังเป็น
ฝนสิ
อืม
จังได
ตกให้จั่งใดบุล่ะ
ร่องหลังคาไม่ปู
อืมมาลองหลังคาใหม่เบิ่ง หม้องใดมันรั่วสิเอิ้นช่างมา
อ่าเพราะว่า
ครับอืม
แก้ไข
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆมันๆอ่า
ครับเอ่อยังบ่ฮู้ว่าบังไดสิหัว
อืมยังบ่ทันรู้จัก
เออสิ ให้สร้างมาเข้มมันบ่
มัน เออ
เออ
ปู
งวด
ตอนที่บทนั่งกันเนี่ย
งวดนี้สิลงให้
เอาแล้วเนี่ยผมนั่งเลยผมนั่ง
เราสิขึ้นไปทางนั้น
วัฒนัดเอาเลย
งวดนี้ลงให้หน่อยโตกว่าเก่าเพราะ
เอานั่ง
อืม
ว่าเขาเจ้าว่าเป็นหวยสัญจรบ่
หือ โอ้
โอ้ครับแม่น
สัญจรตัว
อืม
ครับผม
บ่ตกเทศพี่น้อง
หันสัญจร
อืม
บ่ตกที่
ครับผม
ว่าฉันฝัน
หวยสัญจร
หวยสัญจรหวยสัญจรบ่
อ่าสงขลาครับผม
ที่
สงขลา
อืม
ครับวันงวดนี้ออกที่สงขลาครับ
อืม
โอ้
เอา
ยลงไปไกลกัน
มาเอ่อ
โอ้
เข้าไปลงไปพุ่นแล้ว
แหล่ตาย
มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาก็ไป
อ้าว
ไม่พลาด
ไกลแค่
เอาสูตร
ของแท้ต้องตาเสือ
โอ้
ครับผมโอ้ นี่ละสูตรนี่ละสูตรบ่พลาด
อืม
ครับ
ล้าน
สูตร
ผม
เปอร์เซ็นต์พี่น้อง
บ่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์ล็อกเงินล้านเนาะ
อืม
เออ
ล็อกเงิน
ล็อกล้านบ่กู
อืม
อืม
รอล็อกเงินล้านมื้อวันที่หนึ่งมีนาบ่บัด
ครับผม
วันที่หนึ่งมีนา วันนี้ลงให้หน่อยตัวกว่าเก่า
ล็อกซะ
ค่ะปู่
โอ้
อืม ลงให้หน่อยตัวกว่าเก่า
อ่า
คัดคัดมาให้พี่น้อง
คันคันลงหลายเขาเจ้าก็ว่าลงหลาย
อืม เออ
อ่า
อืม
ขันลงหน่อยเพิ่นก็ถามหาอีก
คันลงหน่อยก็เออคือมันครบคือบ่ครบหั่นว่า
เออ
โอ้ยจักเป็นแนวใดดอก
เออ
<laughs> จักสิเอาใจไผดีเนาะ
อ่า
ครับผม
ผู้เขามาใหม่ก็
อ่าเป็นอะไรปู
เบิ่งซะก่อนเด้อ
อ่า
อืมครับ
อย่าฟ้าวลูบต่ำโลดเด้อ
เออ
เออเดี๋ยวสิถูกต่อแหลมเด้อเออเขามาใหม่พิจารณาเบิ่งซะก่อนล็อกเงินล้าน
อันนี้ล็อกก็ล้านบ่ปู ครับผม
อืมล็อกเงินล้านบน
บน
วิ่งหกเก้าสอง
วิ่ง วิ่งหก
มีหกมีเก้ามีสอง
มีเก้า มีสองมีมาปู
อืม อืมบางที่มันมานำกันก็ได้เดิ อืม
ขอข้ออมล่ำมาปูนั่น
อ่า
เออ
คือจังมาหันเนาะปูเนาะ
อืมคือจังมาหันกับมานำกัน งวดก่อนกับมานำกันเบิดทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม เออ
อืมเลขวิ่งเลขเด่น
ครับผม
ส่วนจับคู่ให้ก็มีสองแปดเก้า
จับคู่
อืม
อืมโอ้
อืม
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
อืม
อืม
แล้วก็
มาแรกแค่ทางโอ้โหเนี่ยครับ
ห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
อืมเอาสองคู่ตัวนี้ล่ะ
โอ้
เออ
เด็ดเด็ดพี่น้องเอ้ย
ซุ่มเอ่อซุ่ม งบหน่อยทุนหน่อยก็ได้
ครับอืม
ได้รุ่นน้ำเข้าเจ้าเนี่ยอ่า
เออ
จับคู่ตัวไหนกับปู สองแปด
สอง สองแปดเก้า
สองแปดสองเก้า
เอาสามตัวเลยเหรอ
สามตัวเลย
สามตัวแล้วปูสามตัวแล้วปู
อืมสามตัวละ
อืม
สองตัวให้ตัดเอาบ่ปู
แล้วก็สองตัวก็ให้ตัดเอา
โอ
อ่าให้ตัดเอาพ้อหน่อยที่สุด
จัดเอา
หนึ่งห้าหนึ่งเอ่อ ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ
จับคู่ล่าง
ล่างเด่นหกห้า
อ่า
ห้าหกอืมเด่นห้าหก
นี่แหละพี่น้อง
เย็น
เด่นห้าหก
อาจจะมาด้วยกัน
อืม
ห้ากับหก
ห้ากับหก บางที่มันก็ติขึ้นโต๊ะมานั่งนำกันรถ
อืม
เออบางที่มันก็ไปคนละไปคนละโต๊ะ
อืม อืม
<laughs> ไปคนละเก้าอี้เนาะ
ล่างจะเป็นห้ากับหก
อืม
จับคู่ปู
จับคู่ก็มีห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าหนึ่ง ห้าสอง
เออหกห้าห้าหกนั่นแหละ
หกห้า
โอ
อืม้
กลับเป็นหาเก้าอยู่เลยปู
กลับเป็นห้าเก้า
มันกลับบ่หรือบ่กลับ
บ่ต้องกลับมันละ
อ
อืม
อืม
ืม
อืมบ่ต้องกลับอืม
มาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
มันเนี่ยมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
บ่พลาดละ
มีห้าหนึ่งห้าสองหกห้า
แล้วเอาสามคู่เท่านี้ละมัน
โอ
โอ้
จังซื้อ้
ครับผม
มันจังซื้อง่าย
อ้าว
เอาครับแขนแขนงวดนี้ครับพี่ครับ
แขนเป็นแขนพี่น้อง
ขวัญใจคนงบ
งวดนั้นมัน
อืม
หน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
เอาสามคู่เท่านี้ละล็อกเงินล้าน
บอธรรมดาเลยพี่
อืม
อืม
น้องวันนี้แขนเป็นแขน
ของแท้ต้องตาเสือเด้อ
โอ
โอ
ตา
้
้ครับผม
เสือ
อ่า
อืม ตา
<laughs>
เอา
อื่นบ่แม่นบ่ปู
ตาอื่นบ่แม่นของปลอม
อืม
เออ
<laughs>
ของออมของปลอมของปลอม
แขนเป็นแขนพี่น้อง
อ่า
อืม อืม
อื
น้ำปูเลยพี่น้อง
มอืม
จอหน่อยก็คือมันกระดาษไง
ไล่ก็มีแต่ มหาเฮงผู้เดียว
อืมครับ
ก็ได้ได้ส่งเข้าไปหาให้
นี่ครับปู
โอ
อ่า
แต่มหาเฮงผู้เดียว
้ เออ
มันก็เลยที่ว่าลำเอียงอีก
อืม อืม อืม
<laughs> ไม่เป็นไรปู่
อ่า
อืม
อืม
นะพี่น้อง นี่คือ อ่า
สามตัวนี้ ไม่ตามเลยเราจะพี่น้องเด้อปูคนว่า
อืม
อืม
ไปตัดเรียนเอาหรือก็สิย่องสามตัวรถก็ได้
ครับ
อืม
อย่าจะห้องเด้อ
ฮะ
ย่าห้องย่าห้องดังเลยปู
อย่าห้องดัง
โอ
โอ้
<laughs> ค้
ยายร้องดังโอ้
่อยๆค่อยๆห้อง
อืม ของแท้ของแท้
สวนกระแสหวยดัง
อืม
ของแท้พี่น้อง
ตาเสีย
สู้สัจจรครับพี่น้อง
อ่า
โอ้มื้อนี้เอาเนื้อที่ไว้เพื่อบ่มีเลย
เออ
เออ
เนื้อที่หลายมื้อนี้
เออ
เออผิดหวัง
<laughs> ผิดหวังเลยเออ
บอกแล้วตัวปูว่าคันไทยร้ายผล
อืม
เออ
คือจัง
ว่า
เออ
ลาวมื้อวันศุกร์เนาะบ่
อืมค่ะ
อืม
ได้ส่งไป
ครับ
น่าไปปู
อุ้ย
ลาววันศุกร์ก็มี
อืม
มันมีสี่คู่
เขาเต็มเต็มได้ป่ะปู
อืม
อืม
ของปูขันร้อนๆมานี่ต่ำตึงรถปู
อืม อ้าว
เออแม่น
มันมันมีทีคูมันมีสามเก้าศูนย์อยู่
อืม
อืม
แต่มันออกกับสามเก้าศูนย์นั่นล่ะ
อืม โอ
เออ้
บ้าตัวสามตัว
โอ
ตรง้ตรงเลย
เลยบอกกู
ตรงตรงเลย
โอ
ปาดโทษปาดโทษ
โอ้ยมัน้ค่าเจ็บท้องอยู่ยังว่า
<laughs> เพราะล้างสลากกินออก
นอน เออ
อืมสลากกิน
กันเลยคิดว่า
ห้องห้องไว้ไว้เลย
เออ
ล้างสลากกินแบ่งออกเนาะมือนั่นกัน
อืม ตัวนี้ก็ที่มีฝากคือเก่านั่นล่ะฝาก
โอ
อืม
เออ้
เล่าบ่กู
้
เวลาให้
มืออื่นนี่เนาะ
มืออื่นนี่ล่ะอืม
อืม
อืม
อื
ครับพี่น้องเอฟ
ฝาก
ซี ไปลุ้น
ม
ให้
เล่ากัน เดี๋ยวจะแค่นี้
อืม
ให้ให้เอาน้ำมนต์ก่อนเอาน้ำมนต์ก่อน
อ่าอ่า
โอ
เอาตัวนี้ไป
้
อืมมีน้ำมนต์
สักก่อนพี่น้อง
โอ
มีน้ำม้นต์
อ่าเอาขันน้ำมนต์ก่อนพี่น้อง
ครับผม
เอา
มีขัน
เอา
น้ำมนต์
น้ำมนต์
เดี๋ยว
เอาขัน
เนาะ
ก่อนครับ
น้ำมนต์ก่อน
ส่องทางต่างประเทศตั้งล่อล่อ
เอาอันนี้ก่อน
เอามาให้
ที่หลัง
ครับผมเอา
ล่อเหล้าปิดท้าย
อ่า
ครับผมอันนี้
ครับปิดท้าย
เอาไปใส่หลักคือมีเท่านี้
อันนี้เรียกขันน้ำมนต์พี่น้อง
อืม
นี่
อืม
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 เอา
อ่า
เอามันไก่ปวดบ่เรียบบ่เห็น
ต่อไปขันน้ำมนต์
อืม
ครับ
ขันน้ำมนต์กับทีมก็ได้
ครับเอาอันนี้ไปก่อน
ขันน้ำมนต์นี่ของตามาของตามามื้อเช้า
โอ้เพิ่งมาเหรอคะ
ครับผม
นี่เด้อ ของตาเมื่อวานนี่
โอ้
อันนี้สำหรับล็อกเงินล้านนะครับด้วยเอฟ
ต่องวดต่องวด
ซีครับผม รับเงินล้าน
อืม
ต่องวดต่องวดมามื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะมื้อวาน
ไปเฮ็ดมาจะใส่ละปู
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะเจิมรถตัว
โอ
อืม
เลข้เจิมรถเลข
โอ้
รับโชครับลาภตัวนี้
เลขข้อ เลขข้อมันสามแปดหกบ่เลข
ป้าโท
อืม
อ่าครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับล็อกเงินล้านเนาะครับเนาะ เอฟซี
อ่า
ครับผม
เลขน้ำมนต์มันเลข
อ่า
แคปหน้าจอไว้เด้อครับด้วย
น้ำมนต์นำ
เอฟ ซี ครับผม
อืม
เรียกขันน้ำมนต์บอกกู
เลขขันน้ำมนต์
อ่า
เรียกขันน้ำมนต์
อ่า ชัดเจนเลยพี่น้องสองแปดเก้า
ครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดบน
ครับผม
อืม
เนาะล่างห้าหนึ่งห้าสอง แล้วก็หกห้า
อืม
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 หกห้าห้าหก
ครับผม
อืม
อ่า
อืม
ปู่บุญมีตราเสือ
ครับ
อืม
อืม
ถ้าตาอื่นของปลอม
อ่า
<laughs> ครับผม
<laughs> อ่า
อืมของ
มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
ของแท้ต้องตาเสือ
ครับมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม อ่า เอาขันน้ำมนต์มีตัวใดนะปู
ขันน้ำมนต์นี่ก็ ลงไปเลยหกตัวซะก่อนเนาะ
โอ้
อืมให้รางวัลที่หนึ่ง
มีตัวไหนกู
ป้าโท
อืม
มี มีห้าหนึ่งสอง
ห้า
อืม
หนึ่ง
แปดหกเก้า
สอง
อืม
แปดหกเก้า
อืม
โอ้ มันลอยลอยในขันก็คือมีประมาณทำนี่
มีซ้ำนั่น
จับกลุ่มบ่ปู
จับกลุ่ม
เอา
มันมีกลุ่มห้าหนึ่งสอง
อ่า
อืม
อืม
ถ้าว่าเรียกเกาะกลุ่ม
ตัวกลุ่ม
ครับ
เลขกอกลุ่มก็มีแปด
อืม
เก้าหก
โอ
แปดเก้าหกหก้
อืมแปดหกเก้าหรือแปดหกหกนี่ละ
อ่า อืม
เอา เป็นยังไงเมื่อนี่ไม่ไม่เขียนบ่ทันหมู่ได้ปู
แปด เอ่อแปดเก้าเก้า
อืม
เขียนซ่าก็หมู่
แปด แปดหกหกเอ่อตีไปหลายมันก็หลายตัวเนาะ
อ่า
เลขหกเนี่ยมัน
ตัวใดก่อปู ตัวใดแน่ก่อ
<laughs>
มีเลข หกตัวมันก็มีห้า
อืม
หนึ่งสองแปดหกเก้า
แปด หก
อืม
เก้า
อืมเขียนไว้หกตัวรถ
ครับหกตัว
อืม
ตอนนี้ตัดเครื่องตัดเครื่อง
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์
ตัดเครื่อง
อืมตัดเครื่อง
มีห้าหนึ่งสองกับแปดหกเก้า
แปดหกเก้า
อืม
อืม
หรือแปดหกหก
อืม
นี่ละ
อืมห้าหนึ่งสอง
อืม
ส่วนสองตัวให้เขาเจ้าจับเล่นเอาเด้อ
เขา
ครับ
ไป
จะจับคู่บ่ปู
เออไปไปเอารางวัลที่หนึ่งรถรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อืม
จงไว้ปูจักสองใบในเด้อ
ฮะ
ไอ้ยา
เออ
ไปพ่อเอาเบิดรถ
กับปูก็อยากได้คือกันเราวะดิ
เออ
ปูก็อยากได้คือกันเอาสองใบเท่านั้น
เออ
ครับ
ละบ่ได้เอาหลาย
อ
อืม
ืม
สองตัวดิปูมีจักไร
อืมสองตัวบ่ลงให้ให้
เอา
โอ้เอา
ลง
สามตัว
ทำนี่เลย
เองเลยเอา
เลย
โอ
โอ้จับเอา
ซ้ำนั่นเลย
้
ให้
แค้น
สามตัวเลย
จับเอา
แค้นครับ เอฟ ซี ครับหมดนี้
อื ม
อืมเลขขันน้ำมนต์
สองตัวเลขขันน้ำมนต์
เออ
อืม
อ่ะพี่น้อง
เพราะว่ามันหลอนมันหลอนมา
อื
ครับ
ค่ะ
มันหลอนมาคงที่ปังเหมือนเดิม
ม อืม
อืม นี่ขันน้ำมนต์
อืม อ่า
มันหลอนมากก็คือจิ ปังปังเลยครับอืม
อ่า อ่าขันน้ำมนต์ เห็นกันไหม เนาะ
เลขข้อมันเลขข้อเลขข้อรถ
อืม
นี่เลขจำเอ่อสามหกแปด
ครับ
อืม
อืม
เลขข้อรถกับเลขขางมัน เลขขางมันก็ ห้าหนึ่งสอง
อืม
อืม
มันก็ตรงกับอันนี้ตัว
ก็อยู่ใน
ตรงกับ
ขันน้ำมนต์เนาะ
นี้อยู่
น้ำมนต์
โปกในขันน้ำมนต์นี่แหละ
ในในนี้อยู่แล้วล่ะพี่น้อง
ห้าหนึ่งสอง
แม่มันถือตัวเดียวกัน
โอ้
เลขข้อลงเลขข้อให้เพิ่นนะ
อ่ะ
สามหกแปด
สามหกแปดหมดปู
อืมอืม เลขเจิมรถเด้อเลขน้ำมนต์สามหกแปด
อืม อื
เลขข้อเลขกุญแจบ่มี
ม
ครับผม มีแต่เลขข้อ
อืมเลขข้ออืม
เอา เอาเรียกข้อรถพี่น้อง
อืมเลขข้อรถ
โอ้เบิ่งทุกรายละเอียดเลยตัว
อืม
ครับ
นี้ปู
เบิ่งเบิ่งฮอดล้อหรือเปล่า
<laughs>
ปอบสิบเจ็ดจัง
ล้อมัน
เออ
ไรอยู่
ว่ามันเอ่อ หน่วยงานตรวจสอบมาเองเลย
อืม เอาบ่ได้ติ
ฮอดล้อมันเอาเบิดพุ่นแหล้ว
เอาวัดสามหกแปด
สามหกแปดเลขคออดีกลับให้ซื้อ
อันล้อมันก็ ล้อมันก็สิล้อมันก็สิ
อืม
แปดหกหกแปดเก้าเก้านี่พี่น้อง
ม่นๆมันก็สิสูงเนาะ อืม
อืม
สามหกแปด
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับ
อืม
บางที่มันก็ลอยมาคือกัน
อืม
อืมเอา
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง
ขันเขียนไร
ตั้งแต่เก่าแต่
ปู่บุญมีครับผม